เจ้าสาวชุดไทยนะมันล้าสมัยไปแล้ว จะต้องเอาชุดแบบชายหาด นี่เคยเห็น
ชายหาดหรือหน้าหาดก็เรื่องมึงเลย
ฮาวายไหมเคยเห็นเจ้าสาวฮาวายไหม โอ้โหตายหัวนมบอดด้วย
กูชายยาวที่ไหนมาแล้ว
นี่แหละครับนายแบบโดมอนกล้ามเป็นมัด
มา เร็วๆเข้า นี่ ตายตายจะบังไหมล่ะ
บังเด้ เอ๊ะกูอายเขาเนี่ย
ตาเอ๋
เอ๊ะ
เร็วเข้า โอ้สงสัยไม่สบายจริงหน้าซีดเชียว มา นี่
ร้อนอย่างเงี้ยจะให้หน้าผ่องอยู่ไงล่ะ
ใส่ชุดเจ้าสาว
อะไรเนี่ย
อ้าวเจ้าสาวสมัยใหม่เจ้าสาวแบบฮาวาย จะต้องใส่สายเดียว ใช่ ใส่สายเดียว ทุกคนจะต้องเลย ลือลั่น ข่าวจะต้องออกไปทุกช่องใส่สายเดียวไปเลย
เฮ้ย
อะไร
นี่ไม่ใช่สายเดียวแล้ว
ใช่ทำไมไม่ใช่แล้วเนี่ยกระโปรง
เนี่ยเสื้อยากูเนี่ย
เนี่ยเยอะไหนเห็นไหมสายเดียวเนี่ยมีข้างละสายเนี่ยเขาเรียกสายเดียว เนี่ยใส่ไปมีกระเป๋าไว้ใส่หมากไว้เห็นไหม โอ้โห เอาละ อึ๊บ งามจริง โอ้โห เห็นไหม
เฮ้ยเจ้าสาวหรือแม่เฒ่า
ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวใส่ลงหนังก่อน
เวก
โอ้ใส่วิกก่อนมาเลยครับ
อ้าว
โอ้มา
ตามสบายเลย
ดีมาก ใส่กินใส่กินใส่กิน ว้าว โอ้โห ยังกับครึ่งลูกแน่
ลูก
ลูกครึ่งผมแดง
เวนบอกครึ่งลูก
ตอนนี้จะต้อง
ทองแดงไงจะ
เอาเร็วๆครับเงยหน้าขึ้นเดี๋ยวจะโม่แป้งก่อน
ผัดหน้าหรือจะโม่แป้ง
ผสมปูนก่อนผสมปูนก่อนเพราะว่าเจ้าสาวไม่ได้ต้องสวย โอ้ ของอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ นะ ไม่ต้องห่วงหรอกทาตาหน่อยสิ โอ้โห สีเขียวเลื่อนะโอ้โห นี่บอกไม่ถูกเลยว่างามไปถึงไหนเนี่ย
เฮ้ยมึงเอาแป้งอะไรผัดกูเนี่ย
ทำไมล่ะ
ตึงเตะเลย
เหรอโอ้ตายแล้วสีเขียวมันฉันว่ามันจัดไปวะเอาสีน้ำตาลมั้งเหอะ เออโอ้แต่ดูดีเนาะเนี่ย แต่ดูดีแต่นี้เดี๋ยวโอ้ย ทาแก้มสักหน่อยเนาะ แก้มหน่อยมาเร็ว ดูสิโอ้ย สวยมากเลยอะแต่นี้ก็เดี๋ยวนะ เขียนคิ้วก่อนนะเขียนคิ้วนิดนึงนะเพราะว่าคิ้วต้องโก่งไม่ได้หรอก โอ้โห แหมคิ้วต่อซะด้วยสิ โอ้ พอเลยพอเลยไม่ทันเวลาแล้วราชบุตรจะละมาแล้วทาปากอีกหน่อยพอเอามันไม่นี่เก่งอย่าพูดสิเดี๋ยวมันไม่เป็นปากกระจับเพราะว่าเราต้องทำเป็นปากกระจับเห็นไหมพอเวลายิ้มเนี่ยมันจะต้องฉีกยิ้มโอ้ไม่ใช่อยู่เฉยๆโอ้ตายแล้วโอ้ยบอกให้อยู่เฉยๆพอเลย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  มัวแต่งเงี้ยจะแต่งได้ไงล่ะก็ทำอย่างเงี้ยโอ้เดี๋ยวเก็บของก่อนนะเดี๋ยวราชบุตรจะมาแล้ว
เออ เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
มึงไปเบื่อหมาก่อนสิ
ทำไมล่ะ